เอ๊ะ ไอ้กล่องนี่มันอะไรกันนะ เคลื่อนไหวได้ด้วยถ้างั้นฉันควรจะยิงแกเลยดีไหมนะ งั้นก็ <laughs> เตรียมตัวตาย
I have กล้องจิ๋วเป็นเวลาสองวิ
นี่ฉันได้ข่าวว่าช่วงนี้มีร้านของเล่นเปิดใหม่ด้วยละ อยากรู้ไหมเฮ้ยฉันอยากรู้สิ ว่าแต่เป็นร้านของเล่นแบบไหนอะ เอิมเท่าที่ฉันจำได้ มันเป็นร้านของเล่นแบบสมัยใหม่เลยนะเว้ย มีอะไรบ้างอะมีโถส้วมเอ้ยฉันไม่อยากได้โถส้วมเว้ย อืมแล้วก็มีกล้อง มีทีวี มี speaker ด้วยนะ อ๋อจริงเหรอดิ จริงสิ เฮ้ย แล้วก็มีอะไรด้วยนะ มันมีหุ่นตุ๊กตา ที วี Woman ฮะ ที วี Woman เออสิ กี่บาทอะ เออถ้าที่ไปดูมาก็ราคาสักสามร้อยบาทอะนะ แพงเกินไปหรือเปล่าเนี่ยใช่ฉันเข้าใจนะฉันก็ไม่มีตังค์เหมือนกับนายนั่นแหละ แต่ทำไงได้ล่ะเฮ้ยนายเจอกับฐานทัพโถโถส้วมไหม
ไม่นะฉันไม่เจอฐานทัพโถส้วมเลย ว่าอาจจะมีคนเจอฐานทัพโถส้วมก็ได้นะ
พวกนาย ฉันเจอฐานทัพด้วยละ ของพวกโถส้วมอะตามฉันมาเร็ว